แล้วก็ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ ก็ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ระบบกลไกตัวกดโซ่ราวลิ้นนะครับ ตัวนี้จะมี สะพานโซ่ ตัวล่างแล้วนะครับนี่เห็นไหม จะมีสะพานโซ่ตัวล่างสีดำนี่นะครับ จะมีสะพานโซ่ตัวล่างตัวกดโซ่นะครับ แต่ยางกลิ้งโซ่ ตัวกลางตัวนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ รหัสก็จะเป็น K1M นะครับ รู้สึกว่าจะใช้ตัวเดียวกับเวฟ100แต่110จะใหญ่นะครับ น่าจะเท่ากับเวฟ100นะครับเนี่ย รหัสก็จะเป็น K1M นะครับ แล้วก็กลไกตัวกดโซ่ ตัวกดโซ่ตัวบนนะครับ นี่ จะเป็น แท่งออกมาอย่างนี้เลยนะครับ จะมีตัวปิดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นะครับนี่ จะเป็นตัวปิดแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ เป็นตัวปิดอย่างนี้แล้วก็ น็อตเบอร์10ก็จะอยู่อย่างนี้ นะครับ ขันอย่างนี้ ขันเข้าไปอย่างนี้เลย ประมาณนี้นะครับ แล้วตัวนี้จะไม่มีน็อต ไล่น้ำมันแล้วนะ เห็นนะครับมันจะไล่น้ำมันในตัวเลยนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ จะมีรู ไล่น้ำมันในตัวของมันเลยนะครับ จะถอดออกมาทั้งกระบอกอย่างนี้ได้เลย ถอดออกมาทั้งกระบอกได้เลยนะครับ สำหรับไอตัวแกนดันโซ่นะครับตัวนี้นะ จะเป็นกลไกของมันมาเลยเป็นดึงออกมาอย่างนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ก็ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นี่เห็นไหม ก็ เหมือนจะ 125แต่ก็ไม่ใช่ นะครับนี่ เนี่ยเห็นนะจะมีเดือยล็อกเงี้ย เนี่ยแต่ถ้าเป็น125เนี่ยก็คือ จะเป็นรูเข้าไปแล้วก็จะมีบูท แล้วก็จะมีน็อตเบอร์12แหวนขันเข้าแต่ตอนนี้ไม่มี ให้เป็นแกนแท่งออกมาอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ มีคอมเมนต์เข้ามาหลายคอมเมนต์มากนะครับว่า เสียงเนี่ยเวลาขับไปเนี่ย บางจังหวะก็ดังบางจังหวะก็เงียบมันดังแก๊ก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 เหมือนโซ่ราวลิ้นหย่อนเหมือนตัวกระบอกตัวเนี้ย ผม เหมือนไอ้ตัวเนี้ยนะครับเหมือนไอ้ตัวเนี้ย มันค้างอะครับ ไอ้ตัวเนี้ยที่มันอยู่แบบเนี้ย บางทีมันเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันค้างแล้วโซ่มันก็เลยหย่อน ค้างอะ แบบคล้ายๆแบบปิดแล้วทีนี้มันเด้งขึ้นแล้วมันค้าง ผมว่ามีส่วนนะครับลูกยางไอ้ตัวเนี้ยมันเด้งแล้วมันค้าง เนี่ยมันถอดเปลี่ยนตัวนี้ได้หมดเลยนะ เนี่ยครับ ถอดเปลี่ยนอย่างเงี้ย ถอดเปลี่ยนอย่างนี้ได้เลย เนี่ย เหมือน110เหมือนตัว110ตัวเก่า เนี่ยถอดเปลี่ยนตัวนี้ได้ ตัวนี้นะครับ เนี่ยผมก็ยังงงนะ ไม่ใช่ว่าช่างศูนย์จะไม่งงนะครับ มันบางทีมันก็แบบอะไรแต่ว่าระบบไอ้พวกเนี้ย ผม กับช่างชาเนาะ โทรไปหา Honda แล้วให้ Honda แต่ Honda เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการทางเทคนิค ลายผลิตเขากำลังจะจัดการให้นะครับ ก็คือมันมีปัญหาเข้ามาเยอะมากนะครับเนี่ย บางทีช่างโอ้โหไม่ทำแบบ ไม่หวาดไม่ไหวเลยไม่หวั่นไม่ไหวเลยคือมันเยอะเกินนะครับปัญหามันเดี๋ยวนี้มัน ทำมาแบบ ก็น่าจะทำดีๆหน่อยบางที อะไหล่บางชิ้นมันหลุด QC อะไรหรืออะไรหรือยังไงหรือมันผิดพลาดทางเทคนิคหรือยังไงเนี่ยผมก็ โทรกับช่างชาเนาะช่างชาก็โทรไปแจ้งแล้ว แจ้งเรื่องข่าวสารทางเทคนิคทางกับ Honda เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเนี่ยมันจะถอดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยถอดออกมาอย่างนี้เลยเนี่ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ก็จะประมาณนี้เลย เนี่ย ก็จะมาประมาณนี้เลยเนี่ย ถอดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีน็อตเบอร์14คลายข้างล่างแล้วนะ เห็นไหม จะทำมาปิดหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ย ทำมาปิดหมดเลยนะ เห็นนะครับปิดหมดเลยนะ ไม่ได้แล้วนะ ทำแบบ เมื่อก่อนอ่ะมันไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยทำมาเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วตัวนี้แต่ว่าถามว่าตัวนี้ดีไหมมันดีแน่นอน ดีแน่นอนถ้ามีตัวอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าทำมาขนาดนี้แล้วนะผมว่านะ ทำมาขนาดนี้แล้วนะใส่สะพานตัวล่างแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะมีสะพาน ใส่ล็อกตัวนี้มาบนปุ๊บ เจาะตัวดันโซ่ข้างบนเลยจบเลยผมว่านะครับ จบเลย นะ ไม่ต้องมาใส่ตัวอย่างนี้ละเนี่ย ชอบมีปัญหานะครับเนี่ย หรือใครมีปัญหาอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ เนี่ย อันนี้ผมไม่ใช่ว่าผมจะนี่งั้นงี้นะ บางที ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะปัญหา มันเยอะเหลือเกินนะครับ ก็ ใครที่ยังรัก Honda อยู่ก็อย่าเพิ่งถอดถอนใจนะครับ อย่าเพิ่งถอดถอนใจนะครับอย่าเพิ่งถอนใจนะครับอย่าเพิ่งถอดใจนะครับ มันก็มีบ้างนะครับ คือบางทีปัญหาทางเทคนิค ในลายผลิตเลยนะครับ เนาะ แต่ Honda นะดีอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะมีปัญหาทางเทคนิคในลายการผลิตแน่นอนผมว่านะ ก็ ใครเกิดอาการปัญหาแบบนี้บ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ก็เข้าศูนย์เลยนะครับเคลม นะ แต่สำหรับที่พวกผมนะเคลมที่เคลมได้เนี่ยแต่งภายนอก ลง ล้อ ยางเล็กปาดเบาะอันนี้พวกผมอย่างอนุโลมนะได้นะแต่ไม่รู้ว่าที่อื่นจะได้ไหมนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละที่นะ มันก็ต้องแต่พวกผมมันก็อนุโลมบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะ ขับเดิมๆเลยมันก็ไม่เข้ามันไม่ได้ใจวัยรุ่นนะครับผมก็เข้าใจนะครับในเรื่องนั้น นะเพราะผมก็ผ่านจุดนั้นมาก่อนนะครับก็ ใครมีปัญหาอย่างนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับแล้วก็ผมก็จะได้แนะนำแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะผมแนะนำเลยนะ เข้าศูนย์นะครับให้ช่างเขาทำการเช็คนะครับ แล้วก็ทำการเคลมอะไรไปเลยนะครับ ก็จะได้จบๆไปซะนะครับ ก็คลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ